好的，他们命运的安排已经决定了。现在手上有热腾腾的，刚刚他们选出来的各自的名单，对不对？
就这样，就这样，
来，谢谢，来，
是吧？
请四组队伍分别派出一名代表到舞台中央进行选择。第一个举手的代表可以获得优先选择权。
哦，
白雪瑶优先。舞团全部就位。本次汇报演出是合作舞台，那么各位主理人将会分别将
加油加油加油！我们不要这个吗？加油，一起加油。
好的。
不要。
รวมพลัง
不要吗？好的。
เอ็นดู
给给个面。
น่ารักอ่ะ
ทำโดนแกล้งอ่ะ
来来，我们一起加油！
来来来来来，我们在一起。我们
โอ้ยน่ารัก
พี่พลอยคือเปรี้ยว
刚刚的动作在的对，谢谢。
โอ้
所以我们的主打主题是
โอ้น้องสวยมาก
มีมีท่าบังคับ
อ๋อคนน้องเออเออ
Michael
น้องคนนี้ไม่อยู่ไหนมาเนี่ย
蔡老师，我们已经知道是你了，蔡老师，我已经知道了。
ทุกคนเอ็นดูมาก
น่ารัก
น่ารักตายเถอะ
น้องไม่เขินแล้วว่าพี่แต่พี่สาวเต็มเลย
พอสอบกรีดแรงมาก
พอสอบกรีดแรงจริง
พอสอบกรีดแรงมาก
为什么你们选这个名字呢？
เป็นคาเฟ่พี่
锤子打人疼，锤子打人疼。
อ่าเป็นการใบ้
ไม่เก็ต
不是春林老师吗？啊，是，还有葛老
OK，就是这样，是这样，乌鸦是这里，Michael 是这里，因为初学者是完全不知道什么样的东西，然后学习
น้องเก่งมากเลยแบบในการสื่อสารอะ
อธิบายพยายาม
ขึ้นเยอะมาก
จริง
这个
สวยจังพอสอ
很难，因为大家知道他是什么样的人，但是 Michael Jackson 的模仿不是完美的话，啊，他们是这样啊，模仿不一样，这样是很容易这样，所以一定需要那个街舞的基本功是很重要的，所以他们需要努力的特别厉害，他很清楚知道怎么用身体。唱歌的时候是用这里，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 然后他在唱歌，然后身体也
หลายส่วนมาก
对吧？所以如果他不知道怎么用的话，不能唱歌。但是他知道怎么
โอ้ยพอสวยมากน้องสวยมากเออ
OK，给我们开始了。
อุ้ยเหมาะกับเต้นอะ
เออเนาะใช่
现在
我们可以改一改音乐，
改音乐哦。
第一段 swag 一点，然后女生的那一段我们就可以改的更女生一点，可以蕊一些音效，我们做的再炸一点，特别一点。然后最后一段我们可以胖胖胖跳大气舞，很炸。
ไม่รู้แรงนะเขินด้วยเนี่ย
我们两个可以贡献一些拉丁舞里面的 step，里面有一些不一样的东西可以融到那个街舞里面。
很好，就是我们可以弄一个新的 swag，是拉丁。
拉丁 swag。
เออ
รับฟังความเห็นน่ารักจัง
เหมือนแบบให้เขาเสนอกันมาเนาะ
但是你你见到他本人，
เขาจุ้มใช่ไหมลูก
就会哇，一整个反应，说话也很温柔，嗯，没有距离感，就是就像是
啊。
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ยตายแล้ว โอ้ย
老师学太快了，
จริงมีทักษะเนาะ
这个是这样动作
คนนักเต้น
one two
เขาต่อท่ากันง่ายเนาะ
จริง
พอเป็นพวกแบบ
反手是
เขาเต้นอยู่แล้ว
哒哒哒哒哒哒 boom yep
เอ็นดูอ่ะ
พุ่ง
OK OK OK，好，呃，可以给我一点点时间，我想跟天老师单独说一下话。
อ๋อ
OK。
那我们练习就好了，老师。
你们可以，你们可以先到外面来。
我们走，我们走。
好严谨啊！
我刚刚其实是每间教室都看了，呃，刚刚在赞多老师那边有点
หล่อมากเลย
有点麻烦，就是他的东西其实是嗯，用了 Michael Jackson 的音乐呀，然后他的队员里面有些人不是很 match，
对对对，
所以他有点想商量，你有兴趣吗？就是跟他交换，对，帮他一个忙这样。
哦，是换成，
对，就是你们互换，或者是我们可以去，
哦，我们先
或者你找一下你的
OK
OK OK OK。
ยากเลย
อืมมันเป็น challenge
แก Happy Birthday ชัวร์
เออ
น่ารักโอ้ยดีใจกับน้องจัง จะเหงาแค่ไหนเนาะ
สวย
เออ
เออ
เออ เป็นการเต้นกับประกอบเพลง Happy Birthday
ที่สแวัก
หล่อมากแม่
น่ารักมากแม่
มาแล้ว
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารัก
เขาเหมือนเป็น buddy กันเลยน่ารัก
เนาะโอ้ดีใจที่เขาได้รู้จักกัน
อยากเห็น vlog เต้นสักหนึ่ง
โอ้ยน่ารัก
ไม่คิดถึง
โอ้ยเค้กน่ากินมาก
เป็นลูกท้อเหรอ
ใช่
อยากให้น้องเตนได้อยู่ญี่ปุ่นน่ะ แล้วแบบ
เนาะ
เออ
แล้วก็สดมน
我们这了不起是棒的棒的。
เย้
เทียนหมุน
โอ้
โอ้ยน่ารัก
น่ารักจังเลยครับลูก
那大家拍一张全家福好不好？
อืม
อุ๊ยน่ารัก
อาเหมียวซี่
เออ
โอ้ยน่ารัก
น้องเตน
几练吧。
โห
低头大大。
โอ้ตายแล้ว
我希望在后面可以
อีพีหน้าเทกแล้วอ่ะ
这样的行为是让其他的人怎么？
โอ้
他们说很累，心很累，可能身体也很累。然后这个动作
โห
ตามไม่ทัน
抬一点点抬。
โอ้ยน้องแม่
เอ้ยเอ้ย
ปุ๊บปุ๊บ
听得懂布布，布布
啊，它是名字布布。
โอ้
我这来，老师，你们家的猫叫什么名字呀？
驴。
อืม
驴。
แรงนะ
มันมีแค่นี้จริง
แรงมาก
น่ารัก
เอออยากให้น้องได้กลับไปหา
เนาะคงคิดถึงนะดูเลยเนาะไอเด็กๆของ
คิดถึงมากนะเลย
ฉันนั่งทำฉันก็แบบอุ้ย
จริง
สงสาร
ขนาดเราแบบว่าไม่ได้เจอปีโป้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็ยังอยากมาหยุ่มหยุ่มเลยอะ
ใช่ป้าป้า
คิดถึงมาก
จริง
แต่มันอยู่ไหนคะ ไม่รู้แล้วตอนนี้
มันไม่ได้สนใจป้าหรอก
จริง
ไม่ได้สนใจป้าไม่เคยสนใจป้าเลย
จริง
มีแต่เราด้วยแหละคิดถึง
จริงแม่
อุ้ยน้องเต้นอยู่จีนนานคงคิดถึงมากๆเลยอะ
นี่แค่ อี พี ห้าใช่ไหม ถ้าตอนวันเกิดน้องก็สักกุมภาแล้วเนาะ
ใช่
หลายเดือนอยู่เหมือนกัน
จริงจริง
เราไม่รู้เลยว่าเขามีสต็อกถึงไหนอะตอนนี้เราเป็นห่วงอะ
แบบ เราอยากรู้มากเลยว่า อี พี ที่จะออกวันนี้คือ อี พี หกอ่ะ มันจะออกมาในรูปแบบไหน
เราเห็นแบบแวบๆในทวิตว่าเขากำลังจะเริ่มถ่ายกันต่อใน
แบบ
ยี่สิบกว่ากว่าๆน่าจะ week หน้าเขาจะเริ่มถ่ายกันอีกรอบหนึ่ง
กลับไป กันแบบ
ใช่ใช่
เนาะ
ปกติ
น่าจะเหลืออีกครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะเพราะคิดว่ามันน่าจะมีแค่สิบอ่ะ
ใช่อืมทุกคน
มาเราติดตามไปด้วยกันนะทุกคนให้กำลังใจทุกภาคส่วนเลยเนาะ
จริง
เฮ้ยอันนี้น่ารักเนอะ อี พี นี้คือ
จริงน่ารัก
น่ารักแล้วก็เห็นการเขาเรียกว่าอะไร การการเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นหมายถึงว่า ได้เข้าไปแบบเออไปซ้อมไปคิดนู่นนี่
ไปช่วยกัน train นู่นนี่นั่น
นั่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือน่ารักมากแล้วก็อย่างแบบไอตอนที่อาจารย์เข้ามาแล้วบอกว่ามีปัญหา
ต่าง
มึงกูตกกระใจจริงคือรู้สึกว่าสิ่ง
น้องเตนหน้าเห
เออ
เออเออ
ใช่
วอเลย
เออ
คือสิ่งที่อาจารย์เอามาพูดอะคือปัญหาจริงๆอะมึงคือถ้าเกิด
แล้วอาจารย์
แต่นั่ง
สมมติว่ามัน
เขาเนียนเลยนะ
แต่นั่งคิดแล้วแบบระดับซัน
ต้องเปลี่ยนกัน
เออเออ
ตะไม่มีปัญหากับไมเคิลแจ็ค
เออใช่
คือแบบคือคือไม่คือกำลังคิดว่า
สันหรอก
เออเออมีอะไรวะ
แบบเออมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยนึกว่ามันจะมีอะไรตกใจมากแล้วก็แบบหน้าเตนก็คือแบบฮะ
เออ
อะไรครับ
น้องเต้นคือ
เออยังไง
จริง
แมวดาว
อะไรเงี้ยเออทุกคนคือน่ารัก
แต่ว่าเออผมขอไปดูก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ขอไปดูก่อนอืมว่าจะเป็นยังไงอะไร
อืม
น่ารักจังเลย
อย่างงี้เนาะ
ก็เป็นเซอร์ไพรส์วัน
ลูก
จริงเซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์วันเก
เกิดเออ
วันเกิดที่น่ารักมากก็
ิด
เนาะอยากให้เขาแบบมีความสุขยังเป็นคนที่เราอยากให้เขามีความสุข
ใช่
พี่สาวก็
เสมอ
อวยพรให้น้องเสมอเนาะ
จริง
ให้น้องทำงานรีบๆทำงาน
อย่างมีความสุขใช่
ใช่
แข่งขัน
ขอให้ได้กลับไปหาลูกเร็วๆ
ลูก
จริง
และ member ทุกคนเนาะ
เร็วๆเนาะ
ใช
จริง
่
ขอบคุณทุกคนที่อยู่รอบๆน้องหมดเลยอะ
ครับ เนาะ
แบบ
เป็นพลังดีๆอืม
ใช่ใช่อย่างน้อยแบบ น้องคงเหงาวันเกิดมันไม่ได้เจ่อคนที่เขาแบบคิดออกปะ
ทีม leader ก็ดีนะ ใช อยากจะอยู่ด้วยเนาะ
เออแต่ก็ยังมีทีมนี้ขอบคุณรายการด้วยเนาะที่แบบยังเอ็นดูน้องยังแบบ
อืม จริง
อบอ้อมของเราของเราเนาะ
จัดงานให้น้องใช่ดีใจ
น่ารักมาก
เจ้าซันตาน่ารัก
เออเจ้า
ใช่
น่ารัก
สาวน่ารัก
ดีใจที่ได้รู้จักกับซันตา
มาก
เออดีใจมากเลยอ่ะ
จริง
ฉันแอบเห็น vlog ในทวิตเตอร์แบบซานตาเขาโทรไปหานายอ่ะโทรไปบอกว่าแบบนายแบบสอนภาษาไทยให้หน่อยกำลังจะไปกำลังจะไปอัดแล้วอะไรอย่าง
สอนพูดใช่ไหม
อ่า
เงี้ยแล้วนาง ก็จะสอนว่ากินข้าวยัง
Happy birthday น้อง
อ๋อที่เขามาพูดใช่ไหม
สวัสดีครับ ใช่ แบบน่า
เออ
ตอนอี
รักมา
พี หนึ่งที่เขา
น่า
ก
บอกว่าเขาเพิ่งไปเรียนรู้คำมา
รักมาก
ใช
จริง่
<laughs> โอ้ยน่ารักน่ารัก
นี่น้องอยู่จริงยังอยากให้น้องเจอน้องแพทกับน้องนายเลย
ใช
เนา
ยังไม่มี
่
ะ
โอกาสได้เจอกันนะฉันว่า
อืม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 
อยากให้น้องได้เจอคนไทยบ้างอ่ะมันแบบ
น่าจะเหงาเนาะ
หายเหงาอยากให้หายเหงา
มันเหงาแทน นี่ยังรู้สึกว่านี่เหงาแทนเลยอ่ะแบบ
อืมอยู่คนเดียว
เหงาจริงๆเนาะ
วงเนาะ
แล้วยิ่งช่วงที่แบบต้องกักตัวอย่างจริงจังอ่ะโอ้โหคงเหงามาก
ฉันเห็นน้องไลฟ์ที่ไรฉันแบบฉันดูได้ไม่นานนะฉัน
เนาะ ยิ่งไลล่าสุดอะอีห้าวันห้าสองศูนย์เนี่ยคือแบบรู้สึกแบบ
สงสารน้องอ่ะ
ๆอยากให้เขาอยู่
ทำไมน้องเต้นถึงโดนแย่คิดออกไหมอยู่คนเดียวแบบโอ้คิดถึงเจ้าวินวินกับลูคัสอีก
จริงอยากให้เขาอยู่ด้วยกัน อืม จริงทุกคน
ทุกคนอีกนิดเดียว
ซันก็คือ
เรามารอดูว่า
เออ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรก็ไม่รู้จด
มันจะเป็นยังไงเรารู้สึกว่าแบบ
พูด
มนหมด
มันดูเหมือนจะมีคำหรือเปล่าอันนี้ก็คือมีความหวังอยู่
ไปก่อน จริง
เนาะ
อย่างน้อยเขาก็พูดว่าเจ็ดคนเขายังวิดีโอคอลกันตลอด
นะทุกคน เจ็ดคน ใช
เอ่อ
เราก็ดีใจ
จริงแม
เออ
มากเนาะอ่ย่างน้อยๆที่ก็ยังได้รู้ว่าแบบเออเขายังได้คุยกันได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบอย่างน้อยๆ
ติดต่อกัน
ยังได้ติดต่อ
มันถ้าเกิดสมมติว่า
ตลอด
กัน
เขาทุกข์ใจหรืออะไรมันก็ยังได้ปรับทุกข์กับคนที่เขาแบบรักเหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอย่างเงี้ยทุกคนเออมันดีมากเลย
จริง ดีใจที่น้องยังแบบติดต่อสื่อสารกันเนาะแม้ว่าจะอยู่ไกลกั่น
ใช
น่ารักโมแซ
อี พี หน้าก็ดูแบบมันดูน่าสนุกอีก
ม
ใช
แล้วเนาะ
จริงเจ้า
่
จริง
ซันตาน่ารักอะ
อืม
เรารู้สึกว่าเขาตั้งใจมากๆเป็น
มาก
ใช่เขามีความเป็นครูสูงมาก
เป็นคน ใช่
ความ
จริง
ด้วยความเขาเริ่มมาจากจุดเดียวกัน
leader
ๆใช่
กับน้องอะหมายถึง
ใช่ใช่
เขารู้ว่า
แบบ เขาเป็นสายประกวดสายอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็รู้ว่าแบบรายการต้องการอะไร
อืม
เราจะ
อืม
เราถึงบอกว่า
รู้สึกยังไง
รายการแบบเนี้ยต้องการคนมีพัฒนาการที่วันแรกอะประมาณนึงแล้วก็
วันสุดท้าย
มาเติบโตใน
มันเห็นการ
ในรายการ
รายการใช่ใช่ใช่เพราะถ้าเกิดยูเก่งเหมือนซานตาตั้งแต่
พัฒนาการมากๆเนาะอืม
อี พี หนึ่งอะยูจะเหนื่อยมากเว้ย
เออใช่
อืมมันต้องพยายาม
เพราะว่าน้องซานตา
ต้องไป
มากๆขึ้นอีกเนาะ
ตอนอยู่ในรายการอะ อี พี หนึ่งก็ชายเลยแบบเอ
อืม
หลังจากนั้นน้องต้องรักษามาตรฐานแบบสูง
มันเหนื่อยเหมือนกัน
มันจะกดดัน
ใช่
มันกดดันตัวเอง
แล้วแค่ซันตะอยู่ในรายการก็เป็นคนสอนที่ดีอยู่แล้วอะคือเขาแทบจะเป็นอาจารย์อยู่แล้วตอนที่น้องประกวดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาให้คำแนะนำ
พอเออพอมาตรงนี้เรารู้สึกว่าเขาชายมากแล้วก็
ใช่
เหมาะมากดีใจที่น้องได้รับโอกาสตรงนี้นะ เพราะว่าจริง ๆ น้องเกินกว่าคนประกวดไปนานมากๆ ตั้งแต่เป็นแชมป์โลกมาแบบระดับนั้นแล้วอะเออเลยดีใจน้องได้รับแสงตรงนี้เนาะได้รับโอกาสตรงนี้ ทั้งสองคนเลยเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะ
เย่ขอบคุณทุกกระแสตอบรับด้วย
ใช่
ที่ยังติดตามดูกันอย่างเหนียวแน่น
ขอบคุณแม่แม่ๆทั้งแม่จันตะและแม่แม่ๆน้องเตนด้วยนะ
แล้วก็บอกตรงนี้ว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะได้ลงตามไทม์ไลน์หรือเปล่าถ้ามัน late ยังไงก็
รอกัน
ได้ดูเมื่อไหร่ก็ลงเมื่อนั้นนะทุกคน
ใช่ครับผม
แต่เราจะยึดมันไว้ในไทม์ไลน์เหมือนเดิมไปก่อนนะทุกคนแต่ถึงเวลาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
จ้า
ว่าจะปลดทันไม่ทัน ถ้าเหมือน week ที่แล้วทันก็คือได้ลง on ตามนั้น
ใช่
เราลุ้น อี พี นี้กันด้วยนะ
ถูกต้องครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมขอบคุณแม่เจริโยขู่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจ้า วันนี้พวกเราสี่คนไปก่อนนะ บ๊ายบาย